ก่อนที่จะเข้ามารับชม กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ขอทักทายนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับชาวบ้านสารพีและบ้านใกล้เรือนเคียงครับ ขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ มาเพียงเข้ามา ให้เกียรตินะฮะรับชมผลงานจากจิรัญญาภาพยนตร์สุรินทร์ครับ เปิดที่ตรงนี้กับผม Dj ผัดไทยครับ ขวัญใจแม่ห้างแม่ไม้ขวัญใจสาวผัวเผลอด้วย วันนี้ขออนุญาตไม่อาบน้ำนะฮะ บางคนบอกทำไมอ่ะ <laughs> โอ้ใครเปิดพัดลมเบอร์ห้าเนี่ย ยังโชคดีวันนี้ครับที่ดีเจนะฮะอุดมสมบูรณ์ ร่างกายท้วมไปหน่อยไม่ปลิวนะฮะไม่งั้นแย่เลย สงสัยปลิวตกถึงพระโคชัย <laughs> มึงตะลึงมึงตะลึง
ตอนนี้ Dj ผัดไทยนะครับผม <laughs> หำเฮาโคนะ สุดยอดเลยครับผมตอนนี้เริ่ม sound check แล้วครับผม วันนี้อยู่ที่บ้านสารพีนะครับผมบรรยากาศช่วงนี้นะครับผมเริ่ม sound check แล้วนะครับกับ Dj ผัดไทยซุปเปอร์จิรัญญาสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านที่รับชมด้วยนะครับ วันนี้ค่อนข้างที่จะบรรยากาศมืดนะครับอ๋อ sound check ครับ โอ้ไฟแสงสีสุดยอดเลยครับ ลือจินนับลือจินนับ ว้า ปุ๊บปุ๊บเลย
ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะฮะ ขอบคุณไปทาง ทีมงานสายบุญนะฮะทุกท่านด้วย ขอบคุณแม่วิไลพ่อละอองจากลำนะฮะทีมงานสายบุญนะครับ
I did succeed sooner than
แล้วก็บุตรหลานด้วย
musicians that maybe were better
ขอบคุณไปทางสายบุญร้านแม่กุหลาบด้วยนะฮะ
Can't say that, but
ขอบคุณสายบุญไปทางคุณแม่บุหลันและลูกหลานร้านดอกอ้อด้วย ขอบคุณสายบุญนะครับบริษัทแอมเวย์และชุมชนบ้านสารพีด้วยครับขอบคุณผู้ติดต่อครับนายออมแย้มประโคนและชาวบ้านสารพีทุกท่านครับ
What you think that we, we, Think what you think that we we think what you think
สุพจน์ในงานยกฉัตร
think
พระประธานอุโบสถครับ
think that we we think is is cool. What you think that we we think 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 is is cool. What you think
จับกันได้ครับ
is is
ขอมีความสุขนะฮะ วันนี้ชมจอจิ๋วไว้ก่อนก็แล้วกันนะฮะเรามีจอถึงยี่สิบสี่เมตรนะครับ พร้อมด้วยสามสิบหกเมตรนะฮะ เรามีกันสองหน่วยพร้อมที่จะบวกกันได้นะครับ
Is cool. What you think that we we think is is cool. What you think that we we think is cool. What you think that we do know this.
วันนี้ไม่ต้องหลงหนาวกันนะฮะอยู่ไปให้สว่างเตรียมหมอนผ้าห่มเสื้อกันหนาว
You know this.
เตรียมเพื่อนคู่ใจมาด้วยนะฮะกันหนาวด้วยนะครับ
เสียงแกเพราะมากเลยนะครับ อาจารย์ ดีเจผัดไทยนะเสียงแกนี่แบบ
What you think that we we think
เสียงนุ่มมากนะครับผม
เป็นเวลาเก้าเดือนที่เราจอดนานนะครับวันนี้มาข้อสนิม เป็นงานฉุกเฉินติดต่อปุ๊บปั๊บมากันเลยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
What you think
ขออนุญาตบอกตรงๆตู้ที่เอามาครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งครับ เอามาหลอกไว้ก่อน มันไม่ทันนะพนักงานไม่อยู่นะฮะบางคนไปกับโควิดบางคนไปกับโคโยตี้
ชอบเสียงแกมากครับผมเสียงแก เสียงแกมีเสน่ห์มากครับผม Dj ผัดไทยนะครับ
So what I want to say is,
โดยเฉพาะทีมงานของจิรัญญาภาพยนตร์นะครับซูเปอร์จิรัญญาและซูเปอร์ดีแม็กครับเราเน้นดังและไพเราะเพราะเพลง ได้ทุกเส้นเสียงของระบบเสียงครับ เน้นๆเราไม่ได้เอาดังอย่างเดียวนะฮะดังก็ต้องเพราะ
What you
ถ้าดังแรงแล้วไม่เพราะเราจะลดลงให้มันเพราะนะครับ เพราะอะไร
that we we think is cool. What you think that we we think is cool. What you think that we we think is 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 cool. What you think.
This is D J Jomar of Lawaan Antique. D J Jomar. Basta D J Jomar, the best na. May dating pa.